สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นพิมพ์ลุงพุฒนะคะ พิมพ์ลุงพุฒ ท่านไหนสนใจบอกสอบถามได้นะคะ ข้างหลัง แบบนี้นะคะ ดูเนื้อหานะคะ นี่จะเป็นพิมพ์ลุงพุฒนะคะ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ค่ะ เนื้อสวยเนื้อแกง นะคะ ต่อมาจะเป็นข้างหลังนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ เป็นรู ขึ้นมานะคะ เนื้อสวยค่ะ การยุบการยุ่นของมวลสารนะคะ มีมวลสาร เนื้อแข็งมาก การยุบการย่นการหดตัว ข้างหลัง ดูข้างหน้าอีกรอบนึงนะคะ เนื้อสวยเนื้องาม สวยงามนะคะ อันนี้จะเป็นพุทธศิลป์ ของ สมเด็จนะคะ เนื้องามเนื้อแกร่ง จะเป็นพิมพ์ลุงพุฒนะคะ สวยงามค่ะ ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สอบถามกันมาได้ สวยงามค่ะ สอบถามนะคะ